ค่ะสวัสดีค่ะ มื้อนี้คนน้ำพองสิพาพี่น้องมาหาหน่อไม้ค่ะ มาหน้า มาหน้าก็เลยมาเห็นหน่อไม้ก็เลยสิมาหาหน่อไม้ไปแกงแลงค่ะ มาค่ะมาไปเบิ่งหน่อไม้ หาหน่อไม้มาแกงจ้ะ เดี๋ยวค่ะหาไปแกงแลง โอ้ยน้ำไหมนี่ก็น้ำโอ้ย หน่อไม้น้ำ กอ โอ้ยกอคนเนาะ นี่ค่ะหน่อมันเห็นบ่ค่ะนี่ ตั้งกล้องไว้ไกลค่ะบ่มาหน้ากับพอดีบ่มีคนมาถ่ายให้ก็เลยเอากล้องตั้งไว้นี่ นุ่งผ้ากับนุ่งผ้าขาสั้นค่ะพี่น้อง นอนอนั่งดินมันจ้ะนี่ อื้อขาวอ้วนสัวงามแท้ เอาไปแกงแรงค่ะพี่น้อง หน่อไม้ไผ่ค่ะหน่อไม้ไผ่ป่า หน่อไม้บ่ได้ปลูกด้วยกันหน่อไม้ ขึ้นธรรมชาติค่ะพี่น้อง เอา เอาคือเอาออกยากแท้ เสียมกันนักหนัก เอาไปแกงจ้ะ หมดก็เกิด ได้แล้วค่ะ จ้ะหน่อไม้ นุ่งกับนุ่งผ้าขาสั้น มาหน้าแม่ค่ะมาหน้าก็เลยมาเห็น ก็เลยมาหาไปแกงค่ะหน่อไม้ แกงแรงค่ะพี่น้อง อันนู้นอ นอนั่งดินมัน ปอกออก ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเป็นหวัด <laughs> นอนั่งดินมันปอกออกไปแกง ขาวอ้วนสวยงามๆค่ะ นอบักไงค่ะพี่น้อง ได้หลายนอแล้วเด้เดี๋ยวจะมาให้เบิ่งค่ะ จ้ะ นี่นอมัน อันนี้นอไผ่ป่าค่ะพี่น้องนี่นอไผ่ป่า ไปแกงอันนี้กับพ่อแกงแล้วล่ะ ค่ะนี่นอมัน แกง แกงกินค่ะพี่น้อง หมู่บ้านนี่กะ ย่างมา มาเห็นเห็ดขอนขาวไว้กันได้สิย่างไปเอาเห็ดขอนขาวพร้อมค่ะพี่น้อง แกงใส่กันแกงใส่กันกับเห็ดค่ะพี่น้องเห็ดขอนขาวแกงใส่กันกับหน่อไม้ หลายหน่ออยู่พี่ค่ะนี่ หน่อหนึ่งเอก หลายหน่ออยู่ค่ะนี่นี่หน่อหนึ่งเอกนี่ หลายน้อยอยู่จ้ะแต่ว่าบ่ได้หม่นหา เพราะว่าอัน นุ่งผ้าขาสั้นมา นุ่งผ้าขาสั้นมาหน้าจ้ะ มาหน้าก็เลยมาเห็นหน่อไม้ เลยมาหาหน่อไม้ไปแกง ซ้ำนี่ค่ะพ่อแล้วค่ะ ซ้ำนี่ก็พ่อกินบ่เบิดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ ที่รับชมรับฟังค่ะมีคลิปหน้าคลิปใหม่ก็สิ มีคลิปหน้าคลิปใหม่ก็จะมาพี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ